บริษัทไดเมทและไดเมทเพนท์ ขอขอบพระคุณ บริษัท S.P. inter marine ที่ได้ให้เกียรติเชิญไดเมทเป็นวิทยากร ร่วมพูดคุย เสนอความรู้เรื่องสี และการใช้งานของสีแต่ละประเภท ไดเมทหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์สีและความยั่งยืน บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม เพื่อนๆท่านใดสนใจงานสี สีทาบ้าน ทาอาคาร โครงการ ห้างร้าน OEM เรื่องสี สามารถติดต่อได้ที่ 02-323-2800 นะคะ